สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ US Group Review นะคะ พาพี่ๆมาอยู่กันที่ร้าน US หนองแคนะคะ ตำบลไผ่ต่ำ อำเภอหนองแค จังหวัดสระบุรีค่ะ คลิปนี้นะคะ พาพี่ๆมารีวิวรถ 6 ล้อค่ะ เป็นรถ 6 ล้อฮีโน่เมกาตอนเดียวนะคะสำหรับพี่ๆท่านไหนนะคะ ที่กำลังมองหารถฮีโน่เมกาตอนเดียวนะคะ จะเอาไปใช้งานเองหรือเอาไปทำกำไรนะคะ วันนี้ร้าน US นะคะ ประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้ว 1 คันค่ะพี่ๆ ตอนนี้รอล้างทำความสะอาดค่ะ ก็เลยมาจอดรอพี่ๆหน้าโกดังนะคะสำหรับพี่ๆท่านไหนที่สนใจนะคะ เดี๋ยวเราไปชมรายละเอียดของตัวรถไปพร้อมๆกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับพี่ๆทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่อง US Group Review ค่ะ คลิปนี้นะคะ พาพี่ๆมารีวิวคันนี้เลยนะคะ Hino Mega ตอนเดียวค่ะ หรือว่าเรียกอีกอย่างหนึ่งคือ Hino Mega ไม่มีแคปนะคะ ไม่มีที่นอนด้านหลังนั่นเองนะคะ คันนี้เพิ่งจะประกอบเสร็จค่ะพี่ๆ มาสภาพแบบสดๆแบบนี้เลยนะคะ วันนี้จะให้พี่ๆชมแบบเรียวๆที่ยังไม่ล้างทำความสะอาดเลยค่ะ ไฟหน้านะคะสองข้างนะคะ คือใสกิ๊กเลยนะคะ คันนี้มาสดจริงๆค่ะพี่ๆ เดี๋ยวจะพาพี่ๆขึ้นชมภายในหัวเก๋งกันบ้างนะคะ เมื่อกี้อาจจะได้ชมแวบๆต้นคลิปแล้วนะคะ เดี๋ยวจะให้ชมรายละเอียดแบบจัดเต็มเลยนะคะ รถคันนี้นะคะพี่ๆเพิ่งจะประกอบเสร็จนะคะ รอล้างทำความสะอาดค่ะ ก็เลยมาจอดรอพี่ๆที่หน้าโกดังนะคะ พี่ๆที่ผ่านไปผ่านมาสามารถแวะดูได้นะคะ ตรงนี้เป็นที่เขี่ยบุหรี่นะคะ เดี๋ยวเอามาใส่ให้นะคะพี่ๆ รอล้างทำความสะอาดก่อนเดี๋ยวเอามาวางให้ค่ะ สภาพภายในตามที่พี่ๆเห็นเลยนะคะ คือสภาพเดิมๆเลยนะคะ ตอนนี้ยังไม่ได้ล้างทำความสะอาดค่ะอันนี้เป็นสภาพสดๆเลยนะคะสำหรับพี่ๆท่านไหนที่สนใจนะคะ ก็ลองแวะเข้ามาดูได้ค่ะ หรือว่าพี่ๆท่านไหนนะคะ ที่อยู่ไกลนะคะ อยู่ต่างจังหวัดนะคะ ไม่สะดวกมานะคะ ก็สามารถแจ้งได้นะคะ เดี๋ยวแอดไลน์กันเนาะแล้วก็เดี๋ยวส่งรายละเอียดหรือว่ารูปภาพให้พี่ๆทางไลน์นะคะ ประกอบการตัดสินใจนะคะ ดูคลิปวิดีโอนี้ให้จบเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวคัสซีกันบ้างนะคะ คัสซีนี่ก็คือใจความสำคัญของรถเหมือนกันนะคะ เวลาเอาไปบรรทุกเนาะสำหรับพี่ๆท่านไหนนะคะ ที่อยากจะได้คัสซีสวยๆนะคะ คัสซีสภาพเดิมๆนะคะ เอาไปใช้งานแบบนานๆนะคะ คันนี้แนะนำเลยนะคะ มีท่อแคทให้ด้วยนะคะ คันนี้มาสภาพเดิมๆสภาพสวยๆเลยนะคะสำหรับพี่ๆท่านไหนที่สนใจนะคะ ลองแวะมาดูได้ค่ะ คันนี้นะคะประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ พี่ๆรอแค่ล้างทำความสะอาดค่ะ ลองแวะเข้ามาดูได้ค่ะ ผ่านไปผ่านมานะคะ ลองจอดแวะดูได้ค่ะ รถคันนี้จอดรอพี่ๆที่หน้าโกดังเลยนะคะ คันนี้นะคะหน้าเป็นแหนบหลังแหนบเลยค่ะ เป็นช่วงล่างแหนบเลยนะคะสำหรับพี่ๆท่านไหนที่จะเอาไปทำรถเขาเรียกว่าอะไรรถดัมเหรอคะรถดัมก็สามารถเลื่อนช่วงได้นะคะพี่ๆถ้าเห็นว่าคัสซีมันยาวไปนะคะ อยากจะเลื่อนช่วงได้ตัดท้ายได้ค่ะ แต่ถ้าไปทำพวกรถคอกเกษตรอะไรอย่างเงี้ยก็พอดีเลยนะคะ คัสซีวัดจากหลังเก๋งถึงปลายคัสซีน่าจะประมาณเกือบ6 เมตรอะค่ะพี่ เดี๋ยวหนูวัดให้ดูอีกทีนึงนะ พอดีไม่ได้เอาตลับเมตรออกมาด้วยนะคะ มาสภาพเดิมๆเลยนะคะอันนี้ให้ดูกันชัดๆไปเลยค่ะ ด้านหลังนะคะ ไม่มีสนิมเลยนะคะคันนี้มาแบบสวยๆเลยค่ะ สำหรับพี่ๆท่านไหนนะคะ ที่อยากสั่งจองผ่านทางออนไลน์นะคะ พี่ๆสามารถแอดไลน์ได้นะคะ ที่ ID Line 036733641 นะคะ หรือจะแอดไลน์มาขอรูปภาพเพิ่มเติมนะคะ ขอข้อมูลเพิ่มเติมก็ได้เช่นกันค่ะ หรือท่านไหนที่ไม่สะดวกแอดไลน์นะคะ อยากจะโทรสอบถามนะคะ ก็โทรมาได้เลยค่ะ ที่เบอร์โทรศัพท์ 085-2476552 นะคะ คันนี้เป็นเบรกจิฟฟี่แล้วนะคะพี่ๆถังลมก็จะเป็นถังลมอลูมิเนียมสีสวยแบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยวจะให้พี่ๆชมตัวเครื่องยนต์กันบ้างนะคะ เดี๋ยวให้น้องทีมช่างเปิดหัวให้ดูนะคะ เครื่องยนต์คันนี้นะคะ รถคันนี้ลืมแจ้ง คันนี้นะคะเป็นฮีโน่เมกาตอนเดียวนะคะ เครื่องยนต์คู่ตัวคันนี้อยู่ที่ 175 แรงม้าค่ะ เป็นเครื่องที่แบบไม่ใหญ่เกินไปนะคะ เหมาะสำหรับพี่ๆที่จะไปบรรทุก ผลไม้นะคะ บรรทุกข้าวนะคะ หรือว่าไปทำรถดัมค่ะพี่ๆ คันนี้ตอบโจทย์เลยนะคะสำหรับพี่ๆท่านไหนที่อยากจะได้แบบเครื่องเล็กๆ แต่ก็ไม่ได้เล็กมากนะคะ แล้วก็ไม่ใหญ่เกินไปค่ะ คันนี้ตอบโจทย์เลยนะคะ เครื่องยนต์ 175 แรงม้าค่ะ สภาพเครื่องคือสวยๆ ตามที่พี่ๆเห็นเลยนะคะ ถ่ายให้พี่ๆชมแบบเรียวๆเลยนะคะ เป็นคลิปจริงเลยนะคะ สภาพใต้หัวก็ยังสดยังสวยอยู่เลยนะคะ ได้คันนี้ไปรับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะสำหรับพี่ๆท่านไหนนะคะ ที่จะเอาไปทำกำไรนะคะ บอกเลยว่าคันนี้นี่สุดยอดเลยนะคะ รับรองเอาไปนี่จอดหน้าร้านปุ๊บไปเลยนะคะ <laughs> ถังน้ำมันคันนี้ 200 ลิตรนะ ถ้าพี่ๆอยากจะได้แบบเล็กกว่านี้นะคะ สามารถแจ้งทางร้านได้ค่ะ รถคันนี้นะคะอยู่ติดถนนพหลโยธินนะคะขาเข้ากรุงเทพเลยนะคะ จอดรอพี่ๆติดถนนแบบนี้เลยค่ะ พี่ๆผ่านไปผ่านมานะคะ อยากจะแวะชมรถหรือดูอะไรนะคะ แวะได้เลยนะคะ มาถึงก็จะเจอป้ายสีน้ำเงินใหญ่ ๆ แบบนี้เลยค่ะพี่เขียนว่า US โกดังเลยนะคะจำหน่ายอะไหล่ญี่ปุ่นทุกชนิดเลยนะคะ ตั้งแต่รถเล็กถึงรถใหญ่เลยนะคะ ลองแวะดูกันได้ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ฝากพี่กดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ร้าน US Group เซียงกงด้วยนะคะ คลิปนี้ลาไปแล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ